ว่าไงลูกว่าไง ว่าคิดถึงพ่อไหมคิดถึงไหม คิดถึงเปล่า อ๋อฟังไป นี่ คนสวย คนสวยจ๋า โอ้งอนพ่อลูกไม่มีรางวัลให้นะ ไม่มีรางวัลให้ลูก ไม่เป็นไรเนาะ ยังไงพ่อก็ดูแลน้องอยู่ดีนั่นแหละเนาะใช่ไหม สวัสดีครับสวัสดีนะครับวันนี้เรา จะไปหาน้องคุณซับกันนะฮะก็นี่จะเป็นหมู่บ้านของควานนะอันนี้เห็นไหมครับก็จะเป็นควานที่อยู่ของควานทั้งหมดเลยนะครับผม รอบๆนี้เป็นบ้านควานนะครับที่พักอาศัยนะครับผมนี่ฮะ นี่นะครับผม มาขึ้นมาเลยนะครับ วันนี้เราก็จะไปหาน้องคุณซับเรานะครับผมโอเคนะฮะ นี่อันนี้ก็บ้านควานเหมือนกันนะครับผมเห็นไหมครับ ก็อันนี้เป็นครอบครัวใหญ่เลยนะครับได้อยู่บ้านสวยๆเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นนะ ห้องแถว นี่ฮะ ก็จะพาไปดูกันหน่อยนะครับผม นี่ เร็วไป เต็มจังเลย กินเลย
บอกก็เอาบอกเอา
อ๋อตกแต่ว่าโอ้ไก่เป็นอะไรเนี่ย
นักเหรอ
โอ้
ไปมา
โอ้ไม่สบายครับผมเนี่ยฮะ อันนี้ก็ทำกับข้าวอยู่เนาะโอ้มีมี รถกระเต้ด้วยเนี่ยมะละกอ นะครับโอ้โหวันนี้ถ้าจะได้กิน เอ่อส้มตำ ช่วงบ่ายๆฮะตัวนี้ตอนเช้าอยู่เออ วันนี้เราก็จะไปดูช้างกันหน่อยปะ ไป
ใช่ไหม
ดีฮะเรา อันนี้จะเป็นห้องแถวนะครับผมจะบอกว่าเป็นห้องแถวยาวเลยนะครับ หยุดหยุด หยุด อันนี้เป็นห้องแถวยาวเลยนะครับเมื่อก่อนนี่ก็จะมีควานช้างกันอยู่กันเต็มเลยแต่ตอนนี้ก็เหลือแค่ห้องแถวนี่ไม่แค่ครอบครัวเดียวนะอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ ก็ได้ออกกันไปหางานใหม่นะครับไป กลับบ้านไปช่วยพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเมื่อก่อนเยอะนะครับตอนนี้ก็เศรษฐกิจก็ ควานช้างก็ทยอยกัน ต้องดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนื่องจากเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับผมกลับบ้านกันพอเยอะอยู่นะครับก็เหลือแค่ครอบครัวเดียวนะฮะตอนนี้แต่ละครอบครัวก็ไปทำงานแล้วนะ
อืม อืม
นี่นะครับผม อันนี้จะเป็นบ้าน พี่ตองของเรานะครับพี่ตอง น่าจะไม่อยู่นะครับ
ไปซ่อมเครื่อง
อ๋อเงี้ยไม่ได้อ่านเอาเลย โอ้โหให้เลี้ยงแมวนะครับเลี้ยงแมวด้วยนี่
ไปซ่อมเครื่อง
บ้านควานนะครับผม อ่า นี่ฮะก็จะมีลูกควานทั้งนั้นเลยนะ มี เนี่ยความเป็นอยู่ก็อยู่ดีกินดีครับผมโอเคฮะ เราไปต่อกันดีกว่านะครับ ก็บ้านควานหมดนะครับที่นี่เป็นบ้านควานหมดเลยซ้ายขวาเลย ต้องบอกวันนี้น้องคุณทรัพย์เราไม่ได้ไปเข้าป่านะครับเรา เราให้น้องอยู่ในโรงนะเพราะว่าวันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะครับ ลื่นหน่อยนะครับเลยไม่เข้าป่านะครับผม นี่นะฮะ อันนี้ไงพลายหนึ่งนะครับพลายหนึ่ง นะครับพลายหนึ่ง พลายหนึ่งสุดหล่องายาวนะครับผมนี่ฮะ อายุสามสิบกว่าแล้วนะครับผมงายาวมาก เป็นช้างพลายที่นิสัยดี นิสัยดีสุดนะฮะเชือกนี้เลยนะครับต้องยกให้เชือกนี้นะครับผม หนึ่งไม่กินหญ้าลูกนะกินหญ้าหน่อยกินเยอะๆหน่อย อันนี้จะเป็นแม่วันเพ็ญนะครับ แม่วันเพ็ญหนึ่งนะอันนี้ยัง ไม่มีลูกเชือกนี้นะครับเคยเคยเคยทำแท้งมาก่อนเคยเคยทั้งท้องแล้วก็ แล้วก็แท้งนะครับผมแท้ง แล้วก็ไม่ไม่เคยได้ จีบจีบผู้ผู้ชาย นะครับเราก็ไม่ให้ มีลูกอีกนะครับผมเพราะว่าเคยทำแท้งนะครับก็กลัวประวัติซ้ำรอยนะประมาณนี้นะ โอเคนะครับอันนี้จะเป็นแม่วันเพ็ญหนึ่งนะครับไม่ใช่แม่คุณศึกนะไม่ใช่นะ จะเป็นแม่วันเพ็ญหนึ่ง จะอายุเยอะกว่านะครับ ว่าไงโชค โชคดี ว่าไงโชคเสียง ครับวัน โชคครับวันโชค อันนี้จะเป็นโชคดีนะครับโชคดี อ่า นะสวยเชียวนะครับโชคดี นี่ครับโชคดีนะครับผม โชคดีนะครับแล้วโชคดีแล้วก็จะเป็น เนี่ยครับ แม่ทองศรี อ่า คุณแม่สวยนะครับเชือกนี้ เอาหญ้าให้เขาหน่อย อ่ะ หญ้าให้เขาหน่อย ครับแม่ทองศรีนะครับตัวใหญ่มาก น้ำเพชร ว่าไง โอ้โห โหหญ้าหนักเหมือนกันนะเนี่ย เอาให้น้ำเพชรหน่อย ก็น้ำเพชรนะครับผม โอเคนะฮะ ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นแม่มูล แม่มูลนะครับ คุณยายแม่มูลละกันอายุประมาณ ประมาณจะจะเข้าห้าสิบละประมาณสี่สิบกว่าๆนะครับผมเชือกนี้ อายุเยอะอยู่นะครับ ก็เป็นช้างที่อยู่ในโรงทั้งหมดเลยนะครับผมวันนี้เราก็จะพาไปดูแม่คุณซับเราอยู่ด้านล่างนี่แหละครับอ่ะไปเลย วันนี้ฝนตกอ่อยๆนะครับผม นี่ฮะ เราไม่มีรางวัลอะไรให้น้องเลยนะครับเราไม่มีนะฮะเราแค่ มาหาน้องเองนะครับผมเราก็ผูกตั้งแต่แต่เช้าแล้วนะอยู่ในโรง นะครับ ทองไทย ทอง สวัสดีกันเร็วครับก่อน ครับ ครับเสียง ทองไทย ทองสวัสดีเสียงกันครับก่อน <laughs> อันนี้เป็นทองไทยนะครับผมเป็นช้างโชว์มาก่อนก็ สวยนะครับเชือกนี้แต่เราไม่ใช่ควานนะก็ วันนี้ให้ดูความสวยงามหน่อยนะอายุก็ประมาณ สิบหก สิบเจ็ดนี่แหละครับเชือกนี้ โอเคไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้เป็นมีนานะครับมีนา ทางมีนาเสียงหน่อยครับก่อนเร็ว เสียงนะดีดีๆหน่อย <laughs> มีนาครับผมมีนาก็เราไม่มีรางวัลให้เขาเลยนะวันนี้ นะครับเราก็แค่เดินผ่านแล้วกันนะ เนาะ อันนี้จะเป็นสีดอล้านคำนะครับผมสีดอล้านคำ เฮ้ยฝนตกแล้วฝนตกแล้วนะเร็ว เข้ามา ฝนตกใหญ่แล้วตอนนี้โอ้โห ตกใหญ่เลย
กลับบ้าน
แดนดูใครเอ่ยใครเอ่ย ว่าไงจ๊ะคนสวย คนสวย นี่ไง คุณทรัพย์แสงของเรานี่เอง ว่าไงลูกว่าไง ว่าคิดถึงพ่อไหมคิดถึงไหม คิดถึงเปล่า อ๋อตอบไม่ไป นี่เจอสาวสวยแล้วแล้วนะครับเราเดินมาสองโรงใหญ่ๆมาเจอสาวสวยสวยที่สุดเลยเนาะ น่ารักด้วยน่ารักมาก อร่อยไหมกินหญ้าอร่อยไหมลูก อร่อยไหม อร่อยอร่อยเนาะใช่ไหม อ๋อสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคนสวย แหมพ่อกลับบ้านไปกินข้าวนี่กลับมานี่โอ้โหกินไม่หมดเลยนะ กินให้หมดนะลูกกินให้หมด โอ้โห เราไม่ค่อยจะกินแล้วนะครับผมหญ้าอาจจะเขียวไปหน่อยนะครับเราก็ตัดแถวนี้แหละ หญ้าออกมาใหม่ก็ประมาณนี้ช้างจะไม่ค่อยกินนะ หญ้ามันจะนุ่มเกินอ่อนเกินนะครับวันนี้ไม่ได้เข้าป่านะครับวันนี้เราก็มาผูกน้องอยู่ในโรง ฝนตกนะครับผมก็อยากถนนจะลื่นหน่อย ใช่ไหมป้าจ๋า แป้ง หาหน้านี่ลูกโอ้ไม่มีรางวัลให้นี่งอนดูทำหน้าตาดิครับ หันหน้าไปทางอื่นแล้วมาเร็ว ไปก่อน มานี่ก่อน คนสวย คนสวยจ๋า โอ้งอนพ่อลูกไม่มีรางวัลให้นะ ไม่มีรางวัลให้ลูก ไม่เป็นไรเนาะ ยังไงพ่อก็ดูแลน้องอยู่ดีนั่นแหละเนาะใช่ไหม ใช่ไหมลูกโอ้นะครับนี่ไง ความน่ารักของนางนะครับผม อร่อยไหมจ๊ะ เมื่อกี้เอาเราดูดิ หน่อไม้ให้เขากินนะครับหาหน่อไม้ โอ้วันนี้ท้องไม่เต็มแน่นอนนะครับวันนี้ไม่ได้เข้าป่านะครับวันนี้อยู่ที่ปาง ก็อาจจะเลือกหญ้าหน่อยเพราะว่าหญ้า ต้องตัดไกลนะถ้าตัดแถวๆนี้นกจะไม่ค่อยกินนะเห็นหญ้าเขียวๆแบบนี้ไม่กินเลย ไม่มีรางวัลให้เลย ไม่มีเลยลูก ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเนาะ อ๋อดูแลก็พอแล้วเนาะ สวยมากเลยนะ สวยที่สุดเลยลูก สวย คุณทรัพย์สวย คนสวย โอ้เนี่ยกินหน่อไม้แล้วนี่จะเป็นหน่อนะ หน่ออ่อนๆนะอาจจะเอ่อตรงนี้อาจจะเป็นอาจจะกลายเป็นไม้หน่อยสักหน่อยนึง แต่ก็กินได้อยู่นะครับเป็นหน่อไม้ คนสวยแล้วสวัสดีคนสวยแล้ว โอ้น่ารักมากเลย น่ารัก น่ารักที่สุดเลย คนสวย สวยมากเลยลูก ว้าวดูดิ ว้าวันนี้ไม่มีรางวัลให้นะครับผมเนาะ แต่น้องก็ยัง ตอบโต้คุยเก่งมากเลยไม่มีรางวัลให้ก็คุยได้นะลูกเนาะใช่ไหม อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันไม่ต้องมีรางวัลให้ก็ได้คุยกันได้นะลูกนะ อ๋อนะครับแต่มีงอนหน่อยมีงอน ดูทำหน้าตาดิ นี่เห็นเห็นเปล่าเห็นสุดหล่ออยู่ฝั่งนู้น อ่าสุดหล่อเรานี่ก็โอ้โห แทงดีเป็นว่าเล่น เห็นผู้สาวไม่ได้นะครับคนสวย คนสวย ทำไมคนสวย หันหน้าทางนี้หน่อยเร็วเร็วมา เร็วแป้น แป้นจ๋า แป้น หันหน้านี่นะลูกโอ้ยอย่างงอนพ่อมาหันหน้านี่เร็ว เบนมา เบน โน่นมาดี เอฟ ซี ยังมาดี เอฟ ซี ยังมาดีด้วย สวัสดีสวยๆสวัสดีสวยๆแล้วสวยๆสวยๆดีๆดิ อ๋อได้แค่นี้แหละโอ้ไม่เป็นไรเนาะคุยเก่งอยู่แล้วใช่ไหมลูก น่ารัก น่ารักมากเลย โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะวันนี้เราก็เอาน้องมาอยู่ในโรงนะครับผมจะเห็นได้ว่าฝนตกนะฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ตกไม่เยอะตกอ่อยๆนะครับผมตกนิดๆหน่อยๆนะฮะแต่ตกเรื่อยๆนะครับผมวันนี้เอาน้องมาอยู่ในโรง นะคุณสวย คนสวยจ๋า โอ้ bye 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 ลูก bye bye กล้องหน่อย อาหน้านุช bye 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 ลูก bye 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 ครับ bye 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 ครับขอบคุณครับขอบคุณครับเร็ว ขอบคุณครับยัง มีงอนมีงอนครับโอเค bye bye ครับผม